สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆนะ มาดูหาดเจ้าสำราญ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ 20 กรกฎาคมนะครับ ดูมาเลยใกล้ๆ ดูคน เซเว่น มีเซเว่น มีโรงแรมครับ มาตรการ ร้านอาหาร ผู้คน นี่ครับข้างหน้าทะเล ตอนนี้ประมาณบ่าย 2:30ครับ คนก็พอจะมีแล้ว สนใจก็มาครับ ช่วงนี้เปิดแล้ว หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรี โอ้ ดูพี่คนนั้นนะ เอาโน้ตบุ๊กมาทำงานด้วย แหม จริงๆ ถ้าดูตามแผนที่นะครับ แผนที่ประเทศไทย แผนที่โลก ถ้าเราตรงทะลุไปเนี่ย ก็จะไปโผล่ที่ ชลบุรีนะ เกือบพัทยา ตรงกันพอดี ตรงไปทางเนี้ย ทิศตะวันออก ชลบุรี เล่นน้ำ แม่เตียว
เดี๋ยวนี้ก็ล่มนะครับลงทรายง่าย
นี่แหละครับบรรยากาศ หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีครับ หลังโควิดวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2562 เปิดแล้ว ก็มาได้ครับ บรรยากาศก็ไม่น้อยหน้าที่อื่น นี่ครับที่พักบ้านพักเยอะ ตอนที่ถามราคาคร่าวๆตรงนั้นเนี่ย 1 คืน 2,000 บาท นอกนั้นผมไม่ได้ถามนะ ลองถามเองนะครับ ลอง search ดู ละแวกนี้ก็จะเป็น ที่พักร้านอาหาร อาหารทะเลอาหารอีสานอาหารลาว อาหารชาวเพชร นั่งเล่นๆนะครับ ถ่ายดูบ้าง คนก็เยอะอยู่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ใครอยากพักผ่อนครับ นี่ทะเลหาดเจ้าสำราญ นี่ รีสอร์ทใกล้ๆเลยครับในหน้าทะเล นี่ครับชิดลม สนใจอยากพักผ่อนหลังโควิด